น้อยวัย6 ขวบคนนี้นะคะ มีชื่อว่าน้องตังตังค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเห็นน้องตังตังจากคลิปเมื่องานวันลอยกระทงปีที่แล้วค่ะ ที่มีหนูน้อยคนหนึ่งประกวดนางนพมาศเขาใช้ภาษามือในขณะที่พูดไปด้วยบนเวทีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ปัน นะลีแพงสีชื่อเล่นหนูชื่อตังตัง
เก่งจังเลย แม่
พูดไม่ได้พ่อแม่หนูหูถั่ว
น้องก็เลยต้องใช้ภาษามือในการสื่อสาร เพราะ คุณพ่อคุณแม่พูดไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
โอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะ ใครจะไปนึกน้อง6 ขวบเองอ่ะ
คือที่น้องตังตังใช้ภาษามือคล่องเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องตังตังอะค่ะเป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินแล้วก็การสื่อสาร
ครับ โอ
ใช่น้องก็เลยอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่น้องได้ตอบคำถาม
้ อ๋อตอนประกวดนาง
อ๋อโถ
ใช
นพมาศทำภาษามือ่ไปด้วย
อุ้ยตายแล้วน้องน่ารักขนาดนี้ทีมงานครับช่วยไปหาน้องให้หน่อยสิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปันนะ วีแพงศรีชื่อเล่นหนูชื่อตังตังค่ะ
ตอนที่ประกวดนางนพมาศอะค่ะทำไมหนูถึงใช้ภาษามือตอบคำถามด้วยล่ะคะ
หนูจะสื่อสารกับพ่อแม่ค่ะเพราะว่าพ่อแม่หนูเอามาด้วยค่ะ ให้พ่อแม่เข้าใจหนูเพราะว่าพ่อแม่หนูไม่ได้ยินแล้วก็พูดไม่ได้ด้วยค่ะ
คนที่เขาเห็นต่างๆทำภาษามือกับพ่อแม่ค่ะเขาก็จะแบบอุ้ยเด็กคนนี้เก่งจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ไปประกวดทุกคนก็แบบเฮ้ยทำไมเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูเข้าใจตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยค่ะเข้าใจภาษามือนะคะพ่อแม่หนูพูดไม่ได้แล้วก็ ไม่ได้ยินแล้วก็พ่อแม่สอนหนูด้วย
วิธีการสอนภาษามือของพ่อกับแม่ใช่ไหมคะก็ อย่างตอนเด็กๆสัก2 ขวบเงี้ยค่ะเขาจะซื้อขนมที่มันมีรูปสัตว์มาใช่แล้วเขาก็จะให้น้องเนี่ยดูทีละรูปแล้วก็สอนว่าภาษามือแบบนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหมวดสัตว์คำว่ากุ้ง กระต่ายค่ะ ก็หมวดสัตว์อีกอันก็คือหมี ผลแล้วจะมีทุเรียนค่ะ